การศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรมก็เหมือนการเรียนภาษาต่างประเทศสำคัญที่สุดคือการทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกดวงชะตาเพชรบุรี วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมอปุญก็ได้มาสัญจรที่ร้านคุณเกตตลาดทุ่งคุประชาอุทิศนะครับ สามารถติดตามเข้ามากันได้ หมอปุญอยู่ที่นี่นะครับ ตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึงบ่ายสอง สิบสี่นาฬิกาของวันนี้นะครับ สามารถโทรสอบถามได้ทางแอดมินทักมาก็ได้นะครับ ทางแอดมินจะส่ง จี พี เอส ให้ หรือทางหน้าเพจก็มี จี พี เอส ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ซึ่งพี่เกตเจ้าของร้านนะครับ ก็มีความศรัทธาในทุกๆสายยานบารมีนะครับ ก็เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับ เรามาสอบถามทุกๆท่านครับ ที่มารอตั้งแต่เช้าของวันนี้นะครับ ที่หน้าร้านนะครับ หากใครที่เพิ่งมาเนาะจับ จี พี เอส แล้วนะครับ เห็น โรตัสนะครับ บริเวณตลาดทุ่งคุนะครับ อยู่ทางซีกขวาของท่านนะครับ หรือทางซีกซ้ายของโรตัสนะครับ ข้างๆจะเป็นเอ่อเคอรี่ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ทุกท่านนะครับ ลงคิวนะครับ รันคิวไว้นะครับ แล้วก็แจ้งเวลานะครับ ในการสัก
อ่า อันนี้พี่มาจากที่ไหนคะ
ประชาอุทิศสิบเก้าเนี่ยค่ะ
อ๋ออยู่แถวนี้นะคะ ติดตามเพจหมอปุญมานานหรือยังเอ่ย
เอ่อก็สักพักอะค่ะ
สักพักแล้ว แล้ววันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้พาแม่มาสัก
พาแม่มาสักลายมือนะคะ พาแม่มาสักลายมือ แล้วก็ตัวพี่มาทำอะไรเอ่ย
เอามารับกระเป๋าตังค์
รับกระเป๋าตังค์นะคะ อันนี้มาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากที่เดียวกันค่ะ
อ๋อที่เดียวกันก็คือมา แล้ววันนี้มาทำอะไรคะ
มาสัก
มาสักลายมือนะคะ ชุดนู้นมาจากที่ไหนกันคะ
อ่าพระประแดง
อ๋อ จากตรงนี้ไปไกลไหมอ่ะ
ก็ประมาณ สิบกว่าโลนะ
วันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้หนูมาลงนะแล้วก็พาเพื่อนมาสัก
มาเพื่อนมาสักติดตามเพจหมอปุญมานานยังคะ
เป็นปีแล้วอะค่ะ
สักครั้งแรกไปนี่ที่ไหนเอ่ยสักที่ไหนไป
พระรามสอง
อ๋อพระรามสองสักไปแล้วสักไปนานยังคะ
ร้านพระรามสอง ก็ ปีกว่า
ปีกว่าแล้วสักไปแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นก็ขายของดีอะค่ะ
ไหนชูลายมือให้กล้องดูหน่อยนะคะแล้วโอ้นี่กี่รอบแล้วเนี่ย
สองรอบ
อ๋อสองรอบแล้วนะคะพี่เขาสักไปสองรอบแล้วนะคะภายในภายในระยะเวลากี่กี่กี่ปี สองรอบเนี่ย
ภายในแล้ว รอบที่สองหนูเพิ่งสักเมื่อสามเดือนที่แล้วกลับไปก็ขายของดีมาก
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือของพี่ก็คือมีมีในเรื่องของด้านขายอ่าการอ่าการงาน
ค้าขาย
โอเคสวัสดีค่ะชุดนี้มาจากไหนกันเอ่ย
มาจากประชาอุทิศ
อ๋อมาแถวนี้ค่ะรู้ติดตามเพจหมอปุญรู้จักเพจหมอปุญได้ยังไงคะ
พี่คนนี้แนะนำ
อ๋อพี่โจแนะนำมานะคะวันนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะพี่โจ เอฟ ซี หมอปุญไปไหนก็ตามไปทุกที่เลยค่ะ <laughs> วันนี้มาทำอะไรบ้างคะ สักลายมือ
จากลายมือ
นะคะอันนี้มาจากกันตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
แปดโมงเกือบเก้าโมง
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันด้านในนะคะขอบคุณค่ะ อ่านะคะความเจ็บแต่ละคนนะคะจะขึ้นอยู่ที่นะคะพื้นฐานดวงนะคะ เจ็บมากเจ็บน้อยนะคะก็ขึ้นอยู่ที่พื้นฐานดวง การสัก นะคะหมอก็จะวิเคราะห์นะคะวันเดือนปีเกิดให้ก่อนนะคะแล้วก็จะมาสักลายมือนะคะโดยหมอปุญนะคะ
พูดตามบุญนะคะ วันวันนี้ขอเปิดดวง ยันมงคลเศรษฐี ขอเปิดทางเปิดบารมี เปิดโชคเปิดลาภเปิดความมั่งคั่ง เปิดความสำเร็จ เปิดความร่ำรวย เปิดความสุขความสมบูรณ์ เข้ามาอยู่ในดวงชะตา นับตั้งแต่วินาทีนี้ บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุค่ะ สาธุครูบาอาจารย์เปิดทางเปิดบารมี
ซึ่งอันนี้ที่หมอสร้างขึ้นมาให้ให้ได้ทำงานและเจอสุขนะคะนับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปสักวันแรกใส่บาตรทีกันห้ามื้อเพื่อเป็นการสักการ สามวันนี้เน้นกรวดน้ำในบทนี้นะคะพอครบสามวันแล้วอาทิตย์ต่อไปไม่ต้องหมั่นใส่บาตรทำบุญให้ได้อย่างน้อยอาทิตย์ละสามครั้งพูดง่ายๆว่าถ้าอยากจะให้ชีวิตเราดีขึ้นจากเดิมพี่ต้องหมั่นใส่บาตรทำบุญบ่อยๆและเน้นกรวดน้ำในบทนี้ให้กับตัวเองบ่อยๆควบคู่นะคะ กับด้านหลังมันทำให้สม่ำเสมอเลยเจ็ดวันหลังสักการะดีให้น้ำเช่าน้ำซักผ้าล้างจานอาบน้ำให้พ่อแม่น้ำให้ใส่ถุงมือยางใส่ถุง